เบอร์เก้า
นี้มีสิทธิเสรีเพื่อพี่น้องไทย
ยุทธพงศ์จรัสเสถียร กองเชียร์เบอร์เศร้าเก้า
เรื่องแก้ปัญหาที่สะสมตลอดมาเลยเวลาเป็นล้านปีเลือกตั้งครั้งนี้ต้องร่วมมือกัน
พรรคเพื่อไทย ส่งเสียงที่พร้อมแล้วใส่เพื่อไทยแลนสไลด์ดังๆครับพี่น้องครับ
เธอกับฉันทั่วไทยต้องยึดมั่นปากกาเป็นอาวุธสำคัญพวกเรานั้นเลือกเพื่อไทย
พี่น้องพยัคฆภูมิพิสัยพร้อมจะส่งเพื่อไทยเป็นรัฐบาลหรือยังคะ
เพื่อไทยต้องแลนสไลด์
พร้อมแล้วส่งเสียงดั
ยิ่งใหญ่เพื่อไทยทุก
งๆ
เอาแคนดิเดตนายกเพิ่นโบกมือพี่น้องโบกมือครับและส่งเสียงกรี๊ดดั
คน ต่อไปให้ถึงจุดหมายที่เราฝันใฝ่
งๆ
เพื่อไทยทุกคน
ให้กำลังใจเศรษฐา ทวีสินดังๆครับพี่น้องครับ
รวมใจพี่น้องทั่วไทยไม่ว่าที่ใดเพื่อไทยทุกคน
พี่น้องปรบมือเข้าจังหวะเชียร์ไปเลยค่ะใครอยากได้เศรษฐาเป็นนายกปรบมือดังๆเลย
รวม ต่อไป ทำเป็น
มาพร้อมลูกชาย
เพื่อไทยทุกคน
นายกทักษิณครับ สิบปีลำเศร้าปีลำ กระสดใสคือเก่าตบมือให้กำลังใจโอกพานทองแท้ชินวัตรดังๆครับพี่น้องครับ
ใครอยากได้ราคาข้าวที่สูงขึ้นปรบมือดังๆ ใครอยากได้ราคายางที่ไม่ต้องไปขายที่ดาวอังคารปรบมือดังๆ
เพื่อไทยต้องแลนสไลด์เริ่มต้นคิดใหญ่เพื่อไทย
พี่น้องยกมือไว้ยกมือไว้สูงสูงยกมือไว้สูงสูง เอามือมาตบกันดังๆเลยส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยเบอร์เศร้าเก้าดังๆครับพี่น้องครับ
ต่อไปให้ถึงจุดหมายที่เราฝันใฝ่ เพื่อไทยทุกคน รวมใจพี่น้องทั่วไทยไม่ว่าที่ใดเพื่อไทยทุกคน
พี่น้องอยากจะเปลี่ยนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปรบมือส่งเสียงดั งๆ
รวมกัน ต่อไป
ขยับเข้ามาใกล้เวที
เริ่ม เพื่อไทย
ทุกคณะครับพี่น้องครับ
ใหญ่
ฝนฟ้า
ทำเป็น
อาจสิโปรยปลายลงมาแต่บ่มีปัญหาครับเสียงจากพยัคฆภูมิพิสัยมาดังๆ
เพื่อไทยทุกคน ไทย เพื่อไทยทุกคน
พี่น้อง
พิสัยที่รักทุกคน วันนี้ดอกกุหลาบสีแดง สัญลักษณ์แห่งความรัก กระจายไปทั่วเวทีนี้ครับพี่น้องครับ รู้ซึ้งถึงความรักความผูกพันที่พี่น้องมีให้กับพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภายการภายใต้การนำ ในเขตพยัคฆภูมิพิสัยของสสโจ้ยุทธพงศ์เบอร์เก้าครับ พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ทำเป็น ตั้งแต่สมัยไหนมา พี่น้องอยู่ดีกินดีมาโดยตลอด ผมคงไม่ขอย้อนไปไกลมากขนาด ยี่สิบ ปีหรอกครับเอาแค่สมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี มีรัฐมนตรีช่วยเกษตรและพี่น้องจำได้ไหมครับราคาข้าวเท่าไหร่ครับ สูงมากครับสูงมาก ชัดเจนครับแน่นอนครับ ราคาข้าวจะกลับไปดีถ้าพี่น้องเลือกคุณยุทธพงศ์โจ้ให้ชนะขาดครับ พรรคเพื่อไทยเราทำงานเป็นทีม ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย จะเป็นตัวกับผมเองหรือเป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือเป็นท่านอาจารย์ชัยเกษม เราจะเดินหน้า เอาข้าวของประเทศไทยไปขายทั่วโลกครับ พี่น้องครับมีอีกหลายประเทศ ที่ยังไม่รู้จักข้าวไทย ถ้าเกิดผู้นำไม่เดินทางเอาข้าวไทยไปใช้จ่ายในการปลูกข้าวปัจจุบันนี้ก็แพงมโหฬารค่าปุ๋ยก็แพงค่ายาค่าแมลงใช่ไหมครับพรรคเพื่อไทย เรามีนักวิชาการที่เก่ง เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวลดค่าใช้จ่ายทำให้รายได้เข้ากระเป๋าของพี่น้องถ้าเราเป็นรัฐบาลภายในสี่ปีเพิ่มขึ้นสามเท่าตัวครับ พี่น้องจำไว้อย่างเดียวครับ จำไว้เลย สมัยข้าวราคาดีที่นายกยิ่งลักษณ์เป็นนายก รัฐมนตรีช่วยเกษตรคือคุณโจ้ยุทธพงศ์ครับ เราคิดใหญ่ทำพี่น้องขนาดนี้ ต้องเลือกเข้าสู่สภาเพื่อไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ครับพี่น้อง คนคิดใหญ่ทำเป็นพวกเราต้องสนับสนุนครับ พี่น้องครับไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวที่เราดูแล นะครับเรื่องจิตใจเรื่องของยาเสพติด เยอะมากครับพี่น้องครับผมเรียนอย่างนี้ครับ พรรคเพื่อไทย เรามี นโยบายที่เรากำจัดยาเสพติดให้สิ้นซาก ผู้เสพต้องเป็นผู้ป่วยต้องดูแลรักษาให้ดี หาอาชีพให้เขาทำจะได้ไม่กลับไปเสพอีกส่วนผู้ค้าต้องถูกลงโทษขั้นเด็ดขาดครับพี่น้อง กฎหมายของการยึดเป็นเจ้าภาพเอง ยึดทรัพย์โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ตัดต้นตอการผลิตยาบ้า ซึ่งมอมเมาลูกหลานของพี่น้องทุกคนครับ มีมีอีกเรื่องนึงครับพี่น้องซึ่งเราต้องคุยกัน เรื่องของกัญชาเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เป็นอำเภอที่อยู่ติดกับ จังหวัดบุรีรัมย์ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นต้นตอความคิด แห่งการทำกัญชาเสรี กัญชา พรรคภูมิใจไทยเอ่ยชื่อก็ได้ บอกว่าจะทำให้พี่น้องร่ำรวย พี่น้องครับผมเป็นนักธุรกิจมาสามสิบกว่าปี เข้าใจกลไกการทำธุรกิจ สมัยก่อนกัญชามีราคาดีเพราะว่าเขาไม่ให้ปลูก ถ้าเมื่อไหร่เขาให้เริ่มปลูกอย่างเสรี ราคามันก็ตกครับราคาตกใครไปทำค้าขายกัญชาก็ไม่ร่ำรวยเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมามอมเมามาบอกบอกว่าทำกัญชาแล้วจะรวยไม่มีครับมีแต่ทำให้พี่น้องเดือดร้อนมอมเมานะครับอย่ายอมนะครับตรงนี้เรายอมไม่ได้เลยนะครับพี่น้องพี่น้องครับสสที่นี่มีหกเขตใช่ไหมครับมีหกเขตจังหวัดมหาสารคามมีหกเขตอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเป็นด่านหน้าที่จะกันพรรคภูมิใจไทยเข้ามาในจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองหลวงของภาคอีสานของพรรคเพื่อไทย ที่เรามีจิตใจมีหัวใจผูกพันกันมานาน เราต้องยกทั้งจังหวัดครับพี่น้องครับ ถ้าเขาทะลุเข้ามาได้อำเภอเดียววันหลังเขาจะเข้ามาอีกเอากัญชามามอมเมาพี่น้องเอาไหมครับเขาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลราคาข้าวตกต่ำมาโดยตลอดอยู่มาสี่ปีแล้วทำไม่ได้ต้องเอาพรรคเพื่อไทยเข้าไปครับพี่น้องครับฝนตกเห็นใจเข้าใจแต่การที่พี่น้องมาเป็นหมื่นคนที่นี่ทำให้เรามีความซึ้งใจมีความภาคภูมิใจมีความมุมานะที่จะเดินไปข้างหน้าทำงานต่อไปถ้าเกิดญาติพี่น้องของพี่น้องยังไม่ได้มาวันนี้เพราะฝนตกผมขอความกรุณาขอรบกวนเอานโยบายดีๆเอาคำยืนยันจากผมและสสทั้งหกคนไปแพร่ไปบอกไปคุยไปโน้มน้าวว่ามหาสารคามเป็นจังหวัดที่พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญเป็นจังหวัดที่เราจะดูแลเรื่องราคาข้าวเป็นจังหวัดที่เราจะดูแลเรื่องไม่ให้มียาเสพติดต้องไปช่วยกันพูดต้องไปช่วยกันโฆษณาแล้ววันที่สิบสี่เดือนพฤษภาคมอีกสองอาทิตย์เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองเบอร์ครับว่าสสเขตยกให้เขาแล้วพรรคกาเพื่อไทยสสพรรคเลือกพรรคมันมีแค่ร้อยคะแนนครับมีแค่ร้อยคนเท่านั้นเองเราต้องเอาสสเขตด้วยครับมีสี่ร้อยคนครับพี่น้องพวกพวกเขามีสวอยู่สองร้อยห้าสิบคนถ้าเราไม่เอาทั้งเขตถ้าเราไม่เอาทั้งพรรคเราจะไม่สามารถเข้าสู่สภาผลักดันนโยบายดีๆดูแลราคาข้าวดูแลพี่น้องเรื่องยาเสพติดได้ผมรบกวนครับครั้งสุดท้ายครับกาทั้งสองใบให้กับพรรคเพื่อไทยครับขอบคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ